สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ อนาคตลาว อนาคตไทย เชื่อมลาว เชื่อมโลกแห่งอนาคต อนาคตลาว อนาคตไทย ยุทธศาสตร์เชื่อมไทย เชื่อมลาว เชื่อมโลก หมุดหมายใหม่ที่เรียกว่าอีสานเกตเวย์ และระเบียงเศรษฐกิจอีสานอลงกรณ์ ยกเหตุผลทำไมประเทศไทยต้องจับมือกับลาวอย่างใกล้ชิด เสมือนหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ที่ต้องพึ่งพาให้เกียรติกันและกัน ระดมกุนซือของพรรคประชาธิปัตย์ถ่ายทอด อนาคตลาว อนาคตไทยเอาไว้อย่างน่าสนใจ และไม่ควรมองข้ามเมื่ออ่านข้อเขียนของ เดอะจ้อน อลงกรณ์ พลบุตร อาจจะทำให้คนไทยตื่นมารับรู้ความจริงอีกมุมว่า สปป.ลาว วันนี้ไปไกลแค่ไหน เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายอลงกรณ์ พลบุตร รองหัวหน้าพรรคประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์พรรคประชาธิปัตย์ ที่ปรึกษารัฐมนตรีเกษตร อดีตรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ อดีตสสหกสมัย อดีตรองประธานสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว อลงกรณ์ พลบุตร ในหัวข้อ ก้าวใหม่ประเทศไทยตอนนี้ อนาคตลาว อนาคตไทย ใจความระบุว่า เรากำลังขับเคลื่อนยุทธศาสตร์เชื่อมไทย เชื่อมลาว เชื่อมโลก และการวางหมุดหมายใหม่ที่เรียกว่าอีสานเกตเวย์ และระเบียงเศรษฐกิจอีสานในช่วงสองปีที่ผ่านมา โดยกระทรวงเกษตรและกระทรวงพาณิชย์ที่พรรคประชาธิปัตย์ดูแล ยุทธศาสตร์นี้เป็นคานงัดที่จะเปลี่ยนอนาคตของอีสานและประเทศของเรา ผมจึงขอเล่าเรื่องสปป.ลาว บ้านพี่เมืองน้องของไทยที่กำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว และเป็นคำตอบที่ว่าทำไมไทยกับลาวต้องผูกอนาคตไว้ด้วยกัน ล่าสุดลาวเพิ่งเปิดเส้นทางรถไฟลาวจีนเมื่อสองวันที่ผ่านมาใช้เวลาก่อสร้างเพียงห้าปี โดยอยู่ระหว่างการทดสอบรถไฟโดยสารและขบวนขนส่งสินค้าจากหลายมณฑลของจีนมาเวียงจันทน์และคาดว่าจะมีขบวนรถไฟจากยุโรปด้วย หลังจากผ่านการทดสอบและระบบตรวจตราผ่านแดนเสร็จเรียบร้อย เส้นทางรถไฟสายนี้จะเปิดบริการได้อย่างสมบูรณ์ภายในครึ่งแรกของปีหน้า ทำให้หนองคายกลายเป็นเกตเวย์ที่มีศักยภาพใหม่ของประเทศเชื่อมไทย เชื่อมลาว เชื่อมจีน เชื่อมเอเชียกลาง เชื่อมยุโรป ความจริงลาวกำลังพัฒนาระบบโลจิสติกส์และเขตเศรษฐกิจพิเศษหลายโครงการตั้งแต่เหนือสุดถึงใต้สุด โดยทุกโครงการร่วมลงทุนกับต่างประเทศ เช่น จีน ไทย เวียดนาม อินโดนีเซีย ญี่ปุ่น มาเลเซีย และเกาหลี เป็นต้น ลาวต้องการเปลี่ยนข้อจำกัดเดิมจากประเทศไม่มีทางออกทะเลอยู่ในมุมอับ เป็นประเทศแห่งความเชื่อมโยง อีกโครงการที่สำคัญมากสำหรับอนาคตลาวและรวมถึงอนาคตของประเทศไทยคือ โครงการท่าเรือน้ำลึกหวุงอ่าง ลาวเร่งพัฒนาเส้นทางเชื่อมเวียงจันทน์ แขวงบอลิคำไซ กับแขวงคำม่วน ตรงข้ามจังหวัดนครพนมไปยังจังหวัดฮาติงของเวียดนาม โครงการนี้สำคัญมากๆ เป็นช่องทางสู่โลกกว้างแห่งโอกาสที่สั้นที่สุด เหนืออื่นใดคือ เป็นท่าเรือน้ำลึกในแผ่นดินเวียดนามที่เสมือนลาวเป็นเจ้าของ บริษัทรัฐวิสาหกิจพัฒนาท่าเรือหวังวุ้งอ่างลาวเวียดนาม ลาวถือหุ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เวียดนาม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งเป้าหมายว่าในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ท่าเรือน้ำลึกวุ้งอ่างจะสามารถใช้บริการแก่เรือสินค้าที่มีน้ำหนักบรรทุกตั้งแต่ ห้าพัน ตันถึง หนึ่งแสน ตัน เรือบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ตั้งแต่ขนาดบรรทุก ห้าหมื่น ตู้ถึง หนึ่งล้านสองแสน ตู้ และเรือบรรทุกสินค้าเทกองตั้งแต่ขนาดบรรทุก สามล้านตันถึง ยี่สิบ ล้านตัน ทั้งนี้จะเปิดให้บริการเฟสแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือภายใน สอง ปีข้างหน้า นครพนมจะเป็นเกตเวย์ใหม่ออกสู่มหาสมุทรแปซิฟิก โดยใช้บริการท่าเรือน้ำลึกวุ่นอ่าง ด้วยระยะทางไม่ถึง สามร้อย กิโลเมตร ท่าเรือดังกล่าวเมื่อพัฒนาเต็มรูปแบบจะสามารถขนส่งสินค้าจากไทย ลาว และเวียดนาม ไปอเมริกา แคนาดา ละตินอเมริกา จีน ฮ่องกง เกาหลี ญี่ปุ่น ไต้หวัน รัสเซีย และยุโรปเหนือ โดยไม่ต้องผ่านสิงคโปร์ ลาวไม่ได้พัฒนาระบบคมนาคมเท่านั้น แต่พัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษควบคู่ไปด้วย เช่น เขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำ ในแขวงบ่อแก้ว ทางตอนเหนือใกล้กับฝั่งเชียงรายของเรา หรือเขตเศรษฐกิจพิเศษมหานทีสีทันดร ในแขวงจำปาสัก ตรงข้ามจังหวัดอุบลราชธานี ขนาดของวงเงินลงทุน เขตเศรษฐกิจใหม่ สีทันดร ตั้งเป้าใช้เงินลงทุน เก้าพัน ล้านดอลลาร์ และใช้พื้นที่ หกหมื่น ไร่กว่า โครงการทางรถไฟลาวจีนที่ลงทุน หกพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์ ใช้พื้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสิบสอง ไร่ ยังไม่รวมเขตเศรษฐกิจพิเศษลาวเวียดนามกัมพูชา และเขตเศรษฐกิจพิเศษเวียงจันทน์ แม้จะเผชิญกับผลกระทบโควิด สิบเก้า มีอุปสรรคนานับประการ อาจช้าลงบ้าง แต่ลาวไม่ท้อไม่ถอยครับ ยังเดินหน้าสานฝันต่อไม่ยอมหยุด ตามไล่เป้าหมายของประเทศอย่างมุ่งมั่น ประเทศไทยของเราต้องจับมือกับลาวอย่างใกล้ชิด เสมือนหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ พึ่งพา ร่วมแรงร่วมใจแบบพี่น้องเครือญาติเคารพและให้เกียรติกันและกัน ลาวและไทยสามารถผลึกศักยภาพของสองประเทศเข้าด้วยกัน นี่คือคำตอบของยุทธศาสตร์ใหม่และการสร้างจุดเปลี่ยนประเทศด้วย อีสานเกตเวย์และระบบเศรษฐกิจอีสาน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการหนึ่งกลุ่ม จังหวัดหนึ่งนิคมอุตสาหกรรม อีสาน ยี่สิบ จังหวัดและประชากร ยี่สิบสอง ล้านคนอยู่ในมุมอับเป็นดินแดนไม่มีทางออกทะเลเหมือนลาวในอดีต ทำให้โอกาสของอีสานอับไปด้วย จึงต้องวางวิสัยทัศน์และเส้นทางการพัฒนาใหม่สำหรับอีสานของประเทศไทย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก่อนเกิดโควิด เราเป็นประเทศผู้ส่งออกอาหารอันดับ สิบเอ็ด ของโลกและอันดับสองของเอเชีย รองจากจีนแสดงถึงศักยภาพของประเทศไทยในฐานะครัวโลก เส้นทางใหม่ๆ คือโอกาสในการขนส่ง เพื่อเพิ่มการส่งออกรายได้ให้ประเทศพร้อมกับพัฒนาฐานการแปรรูปสร้างเกษตรกรมูลค่าสูงกระจายไปทุกภูมิภาคด้วยการเชื่อมโยงระบบโลจิสติกส์และระเบียบเศรษฐกิจกับเพื่อนบ้านของเรา สุดท้ายคือการบริหารการพัฒนาโดยโมเดลใหม่ๆ ให้ฉับไวรวดเร็วครับ เครดิตอลงกรณ์พลบุตร ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ